बुद्धं शरणं गच्छामि।
และก็ที่ห้าข้อที่ห้านี้คือ ความเป็นผู้ไม่สังวรอินทรีย์ทั้งหกนะ ไม่สังวรอินทรีย์อินทรีย์นี่คือ ตาหูจมูกลิ้นกายใจ เราไม่สังวร เราไม่สังวรอินทรีย์ทั้งหกนี่ก็เป็นเหตุที่ห้าทำให้การปฏิบัติธรรมะของเราเสียหายไปด้วย ที่หกนี้คือโภชเนมัตตัญญุตา โภชเนมัตตัญญุตานี้ แปลว่าความเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณแห่งการกินนะ ความเป็นผู้ไม่รู้จักประมาณแห่งการกิน <laughs> กินเยอะ <laughs> ครับการบริโภคนะและก็ อันนี้ที่ห้าที่หกนะ มันรู้ไม่รู้จักประมาณแห่งการบริโภคแล้วก็ที่เจ็ดนี้ สังสคารมตา สังสคารมตานี้ คือ แปลว่า ความเต็มใจ กับการงานที่ไม่ใช่ภาระของตนไม่ใช่หน้าที่ของตน คือชอบทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของเรา หน้าที่ของเราเป็นสมณะทำอะไรบ้างแต่เราไม่ทำงานอย่างอื่นอันนี้ก็เป็นเหตุทำให้เสียหายแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วยนี่เป็นข้อที่เจ็ด ข้อที่แปดนี้คือปปัญจรมตาปปัญจรมตานี้ปปัญจะนี้แปลว่า เนินชา รมตานี้แปลว่ายินดีรู้ไหมยินดีกับธรรมะที่ทำให้ เนินชา หรือก็นานชา ธรรมะที่ทำให้นานชานี้มันมีสามอย่างคือที่หนึ่งตัณหา ตัณหานี่คือความต้องการ ที่สองทิฏฐิ ที่สามคือมานะ แต่เราชอบ ตัณหาความต้องการอยากจะได้อะไรก็ไปตามจิตอยากจะได้นั่นแหละ บางครั้งกำลังนั่งสมาธิตัณหาบอกว่าโอ้อยากจะฟังดนตรีก็เอาดนตรีมาฟังเสียหายการทำสมาธิ บางครั้งทิฏฐิ คนนั้นบอกมาแล้วผมไม่เชื่อผมเข้าใจแบบนี้ผมต้อง เอาความเห็นของผมมากกว่าไม่ยอมเชื่อคนอื่นอันนี้ก็ทำให้ชาด้วยสำหรับการ ก็ทำให้เสียหายแห่งการปฏิบัติธรรมเพราะว่าเรามีทิฏฐิ เราเข้าใจว่าความเห็นของเรามันถูกต้องไม่ยอมรับความรู้จากคนอื่นก็ทำให้เราไม่มีความรู้ และก็มานะ มานะนี่คือ เรามีการถือตัว ไม่ยอมฟังคนอื่นก็เป็นเหตุที่ทำให้เสียหายแห่งการประพฤติปฏิบัติธรรมด้วย ฉะนั้น รู้มาโดยย่อนะ วันนี้อาตมาอธิบายจะไม่ให้เยอะเท่าไหร่เพราะว่าเวลาก็เยอะมากแต่อยากจะให้โยมได้จำมากกว่าถ้าได้ดีจดไว้ก็ดีหรือก็บันทึกไว้ก็ดีแต่เดี๋ยวนี้ขอให้โยมว่าตามอาตมานะเพื่อให้จะได้จำได้บ้าง ถ้าเราจำคำเขียนยาวๆไม่ได้แต่เราต้องมีวิธีย่อๆคำนะเช่นคำว่าอะไรนะอากรรมอารามตาก็ว่าเป็นผู้ชอบเป็นการทำการงานเยอะมันยาวเกินจำยากอาจารย์ทำยังไงสะดวกจำแค่ว่า ที่หนึ่ง ชอบทำงาน ที่สองชอบพูดที่สาม ชอบนอนที่สี่ ชอบคลุกคลีที่ห้า ชอบไม่สังวรอินทรีย์ที่หกไม่รู้จะประมาณแห่งการกิน ที่เจ็ด ชอบทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน และก็ที่แปดคือ ชอบธรรมะเป็นเครื่องเนินชา เราเอาคำย่อสั้นๆสะดวกให้การจำเพราะว่าการฟังธรรมะที่เราฟังได้ดีเราฟังเข้าใจได้ดีฟังไปไม่ลงอ่ะคือเราต้องตอนแรกคือต้องจับประเด็นให้ได้คือต้องจำหัวข้อนะต้องจำหัวข้อให้ได้ถ้าเราจำหัวข้อไม่ได้ พูดไปพูดมาจุ่มพูดทางไหนแล้วเนี่ยเรื่องอะไรเนี่ยแปะปนกันหมดเลยนะปนกันหมดเลยฉะนั้นถ้าเราได้จำหัวข้อได้แล้วการฟังของเราเวลาฟังจบอาจจะบรรยายได้เลยนะเดี๋ยวนี้ขอให้โยมว่าตามอาตมานะเพื่อให้ได้จำบ้างอาตมาจะบอกโดยย่อๆโอเค ทำ8ประการ ทำให้เสียหาย แก่การประพฤติธรรม ที่หนึ่ง ชอบทำงาน ที่สอง ชอบพูด ที่สาม ชอบนอน ที่สี่ ชอบคลุกคลี ที่ห้า ไม่สังวรอินทรีย์ ที่หก ชอบ ที่หกคือไม่รู้ประมาณแห่งการกิน ที่เจ็ด ชอบทำงานไม่ชอบทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน ที่แปด ชอบ ธรรมะ ชอบธรรมะ เป็นเครื่อง เนินชา นั่นแหละนะมี8ข้อนี่นะ เดี๋ยวนี้ย่อๆนะอีกครั้งหนึ่งการงานการพูด การนอน การคลุกคลี การไม่สังวรอินทรีย์ การไม่รู้ประมาณแห่งการกิน ชอบทำงานที่ไม่ใช่หน้าที่ของตน ชอบทำเป็นเครื่องเนินชา ทั้ง8ข้อนี้ เป็นเหตุทำให้ เสียหายแก่การปฏิบัติธรรม เราทั้งหลาย จะไม่ทำ ตามข้อทั้ง8นี้เลย นะ พูดแล้วนะ โอเคในต่อไปนะฟังแต่ละข้อแต่ละข้อมันมีความหมายอย่างไร ญาติโยมได้ยินทุกคนแล้วนะปฏิญญาอะไรนะจะไม่ทำอะไรข้อทั้ง8นี้ นะโอเค อาการที่เราชอบทำงานนะชอบการงานตามปกติเช่น เวลาเรา ประพฤติปฏิบัติธรรมบางครั้งเรามาเข้าวิเวก มาอยู่เข้ากรรมฐานก็จริงแต่เวลามาอยู่แล้วจิตใจของเราเวลาอยู่เงียบๆคือฟุ้งซ่านเนาะฟุ้งซ่านอยากจะทำนี่อยากจะทำนู่นเอ๊ะไปโทสลา เอ๊ะไปล้างจาน เอ๊ะไปซักผ้าก่อน เอ๊ะกวาดกุฏิ คือชอบทำนี้ทำนู่นรวมมาเวลาแห่งการเดินจงกรมไม่มีเวลาแห่งการนั่งภาวนาไม่มีนั่งสมาธิก็ไม่มีนะชอบทำงานอันนี้คือสำหรับเราที่เข้ามาวัดแล้วแต่เราชอบการงานนั้นมันเยอะก็ทำให้ยุ่ง หรือก็อีกอย่างนึง เรารักษาศีลห้าหรือก็ศีลแปดก็จริง แต่การงานเรามันเยอะ บางครั้งเพราะงานนั้นเวลาเราทำคือทำตามทางกาย ตามทางกายบ้างตามทางวาจาบ้างเวลาเราเหนื่อยกับงาน เช่นเรารักษาศีลแปดนะ รักษาศีลแปดแต่วันนั้นเราไปทำงานข้างนอกโอ้ยเหนื่อยมากเลยยกทำงานเป็นงานหนักๆก็หิว โอ้ยวันนี้ รักษาอุโบสถไม่ได้เลยหิวมากเลย เลิกไปก่อนนะกินข้าวก่อนกินข้าวเย็นก่อน ก็รักษาไม่ได้เพราะอะไรงานนั่นแหละมันดันมันกดดันเรา ทำให้ลำบากบางครั้งเรางานเราไม่ได้ใช้แรงแต่เราเป็นอาจารย์สอนไปสอนมาโอ้ยเหนื่อย <laughs> สิ่งนี้มาได้ถือศีลห้าศีลแปดศีลห้าไปก่อนถ้าได้ศีลห้าก็พอดีแต่บางครั้งไปไปมามา เลิกไปก่อนนะไหนก็เลิกการประพฤติก็มีอันนี้เพราะการงานเยอะอันนี้คือการโยมสำหรับพระเน้นก็เหมือนกัน บางครั้ง มาบวชมาอะไรก็ตามแต่เวลาชอบการงานเยอะบางครั้งงาน ทำนี่ทำนู่น <laughs> เยอะแยะไปหมดเลย ทำบางครั้งสร้างทรงบ้างบางครั้งยกหินยกอะไรผสมปูนผสมอะไรนานๆไปเหนื่อย <laughs> วันนี้อาจารย์ขอไม่ทำวัดได้ไหมครับ <laughs> เพราะอะไรเหนื่อยนะ อันนี้เพราะอะไร เพราะงานมันเยอะนะชอบการงานบางครั้งไปไปมามาอาจารย์สอนเองนั่นแหละอ่ะเลิกก็เลิกไปอาจารย์ก็เหนื่อยเหมือนกันวันนี้เลิกเรียนนะ เลิกเรียนทุกคน <laughs> อันนี้คือเหตุนิดๆหน่อยๆให้เราเอามาพิจารณาแต่เรา โยมสามารถจะเอาไปขยายเนื้อหาไปต่อไปอีกเองนะ สามารถจะเข้าใจได้ คือมันเกี่ยวกับงานเยอะก็ทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรมของเราไม่ค่อยดีด้วยอีกอย่างนึงเช่นเราอยู่ที่บ้านเวลาตอนเย็นเราเคยสวดมนต์ทำวัดก่อนจะหลับก่อนจะนอนแต่เวลาเหนื่อยมากไปอ่ะตอนนั้นเฮ้ยวันนี้ขอโทษพระพุทธเจ้าไม่ได้สวดมนต์เลยนอนก่อน <laughs> เห็นไหม ไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะงานมันเยอะจะทำให้การประพฤติปฏิบัติธรรมะของเรามันจะเสียหายไป นี่ข้อที่หนึ่งข้อที่สอง ข้อที่สองคือชอบพูดนะชอบพูดปากของเรามันมีประโยชน์ก็จริงแต่ต้องพูดให้ทุกเวลานะ พูดไม่ทุกเวลา ก็จะทำให้เราเสียหาย พูดไปพูดมาผู้ปฏิบัติธรรมะ และก็ชอบพูดเยอะจิตใจฟุ้งซ่านนะ เวลานั่งสมาธิปั๊บคิดถึงเรื่องที่เราพูดนั่นแหละโอ้ยเคยพูดแบบนี้แบบนี้ จิตเนี่ยมันจะปรุงแต่งมาเรื่องเยอะแยะมาต่อไปจะพูดคำนี้จะพูดคำนี้ นั่งสมาธิไม่สงบจิตใจฟุ้งซ่านบางครั้งไปรับเรื่องราวของคนอื่นบ้างยังไงแล้วเธอ ลูกของเธอในนี้ยังไงแล้วโอ้ยไม่ต้องพูดถึง <laughs> เอาเรื่องคนนั้นมาโอ้ไม่ใช่แค่ลูกของเธอลูกผมก็เหมือนกันไปไปมามาพูดไปพูดมาร้องไห้ด้วยกันก็ได้ <laughs> นะอันนี้ก็เป็นเหตุทำให้จิตใจของเราไม่สงบการปฏิบัติธรรมของเราก็ ไม่สามารถก้าวหน้าได้คือชอบพูดมากนะ ก็มีเรื่องเยอะแยะบางครั้งพูดไปพูดมาทะเลาะกันเรื่องพูดเนี่ยก็มีเยอะแยะเกี่ยวกับเรื่องพูดนี่ อันนี้คือที่สองข้อที่สามที่สามคือชอบ นอน <laughs> นะชอบนอน <laughs> ถามว่าใครไม่ชอบนอนชอบทุกคนนั่นแหละ <laughs> ทางอาตมาเองก็ชอบเหมือนกันแต่ถ้าเราได้รู้ประโยชน์เยอะเราจะเห็นโทษแห่งการนอน เราสังเกตดู ในชีวิตของเราถ้าเรามีชีวิตได้ประมาณอายุประมาณ100 ปีนะ อายุเต็ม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 คือ100 ปี เต็มเต็มคือ100 ปีแต่ถ้า และก็สำหรับหนึ่งคืนหนึ่งวัน หนึ่งคืนหนึ่งวันนี่มีกี่ชั่วโมงญาติโยม24 ชั่วโมงนะ24 ชั่วโมง และก็ในเวลา24 ชั่วโมงเนี่ยถ้าเราเอา12 ชั่วโมงไปนอนนะ12 ชั่วโมงเรานอน เราเหลือแค่12 ชั่วโมงเท่านั้นที่เรายังไม่ได้นอนฉะนั้นชีวิตของเรา คือความเป็นอยู่ของเรานี้ รวมมาคือไม่ได้100 ปี โดยจริงๆถ้าเราเอาการนอนออกคือได้แค่50 ปีเท่านั้นถามว่าให้50 ปีอีกไปไหน ไปนอนนะแค่แต่การนอนนั่นแหละมันจะเสียชีวิตเปล่าไป50 ปีเปล่าเปล่านะ50 ปีเราใช้ชีวิตกับการนอนความอยู่เป็นของเราจริงๆได้แค่50 ปีเท่านั้นอันนี้ถ้าเรามีอายุกับ100 ปีแต่เราเอาการนอนนั่นแหละเราเห็นการนอนนั้นสำคัญเราคิดว่าโอ้นอนให้หลับดีสุขภาพแข็งแรงแต่ เราลืมว่าเรากำลังแต่ใช้ชีวิตของเราไปเปล่าเรากำลังมีชีวิตอยู่ได้แค่50 ปีเท่านั้น เพราะ50 ปีอีกเราก็สละเวลาสำหรับการนอน <laughs> นะอันนี้ให้เราได้เห็นโทษตรงนั้นบ้างถ้าเราได้เห็นโทษแล้วอาตมาไม่ต้องบอกว่าโยมต้องนอนโยมต้องเดินไม่ต้องบอก อาตมาไม่ชอบบอกคนอื่นให้ทำนี่ทำนู่นแค่แต่บอกประโยชน์เฉยๆถ้าโยมเข้าใจแล้วก็ไปเองเพราะว่าอะไรที่เราทำได้ดีที่สุด เรื่องการงานที่เราทำได้ดีที่สุด โยมรู้ไหมงานอะไรที่เราทำไปได้ดีที่สุดอ่ะ ที่โยมเคยทำไหม เคยสังเกตไหม งานที่เราทำไป ได้ดีที่สุดสำหรับเราที่เราเต็มใจที่สุดอะไรก็ได้ผลมาก็ดีสำหรับเรา โยมคิดดูสิเป็นงานประเภทไหน ยิ้มยิ้มนึงอาจจะบางครั้งอาจจะรู้แต่ไม่กล้าตอบ บางครั้งอาจจะไม่ค่อยรู้บางครั้งอาจจะยังไม่แน่แต่ไม่เป็นไรอาตมาบอกก็ได้นะ งานที่เราทำได้ดีที่สุดคืองานที่เราชอบใช่ไหม <laughs> งานไหนก็ตาม ถ้างานนั้นน่ะเราไม่ชอบทำดีไหม ไม่ดีไม่จำพูดอะไรเยอะอย่างเดียวแค่แต่การล้างจานนั่นแหละ ถ้าเราไม่พอใจไม่เต็มใจกับการล้างจานถามว่าเราล้างจานได้ดีไหม จานของเราได้สะอาดไหม ไม่สะอาดเพราะเราไม่เต็มใจกับการกระทำการล้างจานนั้นฉะนั้นงานที่เราทำได้ดีที่สุดคืองานที่เราชอบนะงานที่เราชอบ ฉะนั้นเหมือนกัน ที่อาตมาบอกนี้อาตมาอยากจะบอกว่า อาตมาไม่อยากจะ ให้โยมทำนี้ให้โยมทำนู้นแต่ใครแต่บอกให้โยมรู้ประโยชน์โยมรู้ประโยชน์โยมจะชอบเองมีฉันทะเองโยมจะทำเองและก็จะได้ผลมาจะดีเองนะจะดีเองอันนี้คือเกี่ยวกับการนอนฉะนั้นการนอนนี่คือแค่นี้เข้าใจแล้วนะ เราก็เข้าใจแล้วนอนเยอะมันไม่ดีเท่าไหร่อ่ะ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นอนไปก็นอนไม่อิ่มอ่ะพระพุทธเจ้าตรัสมาแล้วสิ่งที่ไม่อิ่ม อะไร การเสพกามไม่เคยรู้จักอิ่มการนอนไม่รู้จักอิ่ม ทะเล ไม่รู้จักเต็ม คือพวกไฟไม่รู้จักอิ่มกับฟืนที่เราใส่ไป การนอนก็เหมือนกันนอนเยอะงงเยอะ ทำไมชื่อทดลองนอนดู นอนเยอะคืองงนอนเยอะอันนี้คือเรื่องจริงๆอันนี้คือเกี่ยวกับการ นินทารามตาคือชอบการนอนเยอะ เวลาชอบนอนได้สมาธิไม่ต้องพูดถึง นั่งปุ๊บ โอเคตลอดนะหัวของเราโอเคตลอด ฟังธรรมะก็โอเคตลอด ฟังไปเหมือนเข้าใจดูไปดูมาอ๋อหลับจริงๆนะ อันนั้นแหละคือทำให้ทำอะไรก็ไม่ได้นะ นี่ก็ ชอบการนอนที่สามนี้และก็ที่สี่นี่คือชอบการคลุกคลี ชอบการคลุกคลีมาก คือชอบ เรารู้แล้วการที่เรามีเพื่อนเยอะแยะบางครั้งบางคนนี้ ทำชั่วก็เพราะเพื่อนก็มี บางครั้งเข้ามาวัดแล้วมารักษาศีลแล้วแต่เพื่อนเนาะไปกับผมไป งานวันเกิดกับผม Happy Birthday with ผมกับผม ก็ไปด้วยกันไปไปมาเอ๊ะเป็นเพื่อนด้วยกันต้องดื่มสุราด้วยกันเพิ่งจะรู้จักจิตใจกัน ดื่มสุราไปคาดคอที่หาไปนะ ทำไมดื่มไปกลัว เพื่อนโกรธฉะนั้นก็ยอมตามเพื่อนไปยอมขาดศีลเองอันนี้เพราะความคลุกคลีมากก็ไม่ค่อยดี
ดอนตาดไฮใต้ร่มพระโพธิ์ศรี ธรรมะดีปลูกประดับ รับคำสอน ประดิษฐานสรรสร้างอย่างถาวร เจดีย์ดอนตาดไฮ ฝักใฝ่ธรรม